สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆมาสมัครพันทิปนะครับแล้วก็โพสต์รูปโพสต์ ลิงก์ YouTube นะครับก็เดี๋ยวไปชมเลยครับ เรามาที่ Google Chrome นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าพันทิปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ พอเรามาถึงหน้านี้เราก็กดตรงปุ่มสีเหลืองนะครับรูปหน้านะครับแล้วก็กดตรงบรรทัดตรงกลางนะครับ พอมาหน้านี้ก็จะเป็นการยืนยันตัวตนนะครับก็จะต้องใส่บัตรประชาชนแล้วก็ถ่ายรูปหน้าตัวเองกับบัตรประชาชนนะครับขั้นตอนตรงนี้เดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยนะครับเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับก็ เดี๋ยวจะข้ามไปที่ขั้นตอนการ โหลดแอปพันทิปนะครับก็ไปที่ Google Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าพันทิปเลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งนะครับ ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ อันนี้พอติดตั้งเสร็จก็กดเปิดเลยนะครับ ก็จะมีกติการายละเอียดต่างๆนะครับเราก็อ่านแล้วก็ กดยอมรับนะครับ ครับแล้วก็มีหน้าแรกนะครับเลือกห้องนะครับการค้นหาการแจ้งเตือนอะไรต่างๆนะครับตรงนี้ก็ข้ามไปเลยนะครับ เริ่มต้นใช้งานนะครับ ก็ ไปกด ตรงรูปคนนะครับ แล้วก็ใส่ Gmail ให้เรียบร้อยนะครับใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อย เราก็ได้หน้า แอป พันทิปมาแล้วนะครับ ก็มากดตรงเครื่องหมายบวกนะครับแล้วก็ ตั้งกระทู้สนทนานะครับตรงนี้ก็จะมี เป็นหัวข้อนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ หัวข้อที่หนึ่งก็จะเป็นหัวข้อที่เราจะตั้งกระทู้นะครับชื่อเรื่องนะครับแล้วก็ ที่สองก็จะเป็นรายละเอียดนะครับตรงนี้ก็จะมีแทรกแทรกรูปแทรกลิงก์ได้นะครับ หัวข้อที่สามก็จะเป็นการเพิ่มแท็กนะครับเราก็เพิ่มแท็กแล้วก็กดส่งกระทู้นะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดู ผมจะลองตั้งกระทู้ให้ดูนิดนึงนะครับอันนี้จะเป็นการทดลองนะครับ ผมไปที่แอป วาย ที นะครับใน YouTube นะครับ ก็กดไปที่หลังบ้านนะครับ ก็ไปดู คลิปที่เราจะ มาอัปโหลดนะครับ ก็ไปหลังบ้านแล้วก็กดแก้ไขนะครับ กดคัดลอกข้อความนะครับ จะเป็นข้อความรายละเอียด แล้วก็ชื่อเรื่องนะครับ ที่เราจะเอาไปตั้งในกระทู้พันทิปนะครับ พอผมได้เนื้อเรื่องมานะครับ ผมก็มาที่ พันทิปนะครับ ก็กดหัวข้อที่หนึ่งก็ตั้งชื่อเรื่องนะครับ ตั้งชื่อเรื่องว่าชมบรรยากาศขับรถในกรุงเทพนะครับ แล้วก็ไป ใส่รายละเอียดนะครับ ตรงนี้เราจะใส่รูปได้นะครับ แล้วก็ใส่ลิงก์ได้นะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ ก็พอเราใส่ข้อความเสร็จ ก็ไปหาลิงก์ที่ YouTube นะครับ ก็ไปกดค้นหาลิงก์ที่ เราจะเอามาโพสต์นะครับ ก็กดคัดลอกลิงก์มานะครับ พอได้ลิงก์แล้วเราก็มาที่แอปพันทิปนะครับ ก็มากดตรงรูป ที่สามนะครับ ตรงนี้จะเป็นแทรกลิงก์นะครับ เราก็กดวางลิงก์ YouTube ที่เราได้มาเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วผมก็จะเพิ่มรูปนะครับ ก็ไปหารูปในโทรศัพท์เรามานะครับ แล้วก็กดเพิ่ม ครับ รูปผมจะใส่ไว้ข้างบนสุดเลยนะครับ แต่ตรง ที่เป็นรูปเหมือนภูเขานะครับ รูปที่สองนะครับ ตรงนี้จะเป็นใส่รูปนะครับ ก็ถ้า เร็วไปนิดนึง พี่ๆเพื่อนๆก็กดย้อนดูอีกทีนึงกันแล้วกันนะครับ เราก็แต่งข้อความนิดนึงให้มันดู สวยงามนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ พอมาหัวข้อที่สามจะเป็นการเพิ่มแท็กนะครับ เราก็กดหาแท็กที่ สอดคล้องกับ เนื้อหาของเรานะครับ พอเพิ่มแท็กเสร็จเราก็กดส่งนะครับ พอกดส่งแล้วก็จะได้มีรูปนะครับ แล้วก็มีข้อความมีเป็น YouTube ขึ้นมานะครับ เป็นวิดีโอนะครับ ก็ หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้พี่ๆเพื่อนๆลองทำตามนะครับ ลองทำดูนะครับ ก็ เราสามารถเอาไปแชร์ใน ไลน์ ใน Facebook ได้นะครับ อันนี้ผมก็ลองทำดูนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบคุณครับ